พี่น้องพอแล้วครับพอแล้วนี่
อ๋อ
โอ้ยพี่ดอกนึง
ดอกง่ายแห้งครับผม
โอ้ ย เนี่ยโอ้ยสองดอกยางงามครับ มา
โอ
อื้ ม
ย
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยอีกสองไข่
พุ่นพุ่นพุ่นสามสาม
โอ้ยสามจุ่ม
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย มันผู้ใดละเมาไข่นี่
พี่มึงเนี่ย หอยโอ้โหพุ่นยาวไปหมดทั้งลุมเลยครับนี่
ไป โอ้ย
อืม อืม
นะ
เห็นยังจงมาให้อยู่ มันที่ล่ะ นี่
โอ
เฮ้ย้
ย
นี่
โอ
โอ้ย
้ย ขออนุญาตทวงด้วยครับผม
แมนครับ
คุณนะ
นี่อุ้ยมึงนี่
อุ้ยขาวๆอยู่
กำลังโผล่จากดินขึ้นมาเลยครับนี่
อุ้ย
อืม ออนไลน์ครับนี่ มาเบิ้งครับนี่มาเบิ้ง
อ๋อ มีแต่ขาใหญ่ๆครับ
โอ้ย นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพี่น้องสุภูสุขคนครับผมพอกับสองบ่าวทั้งผู้อีกแล้วครับมื้อนี้
วันนี้สองบ่าวเปลี่ยนพิกัดเปลี่ยนหมายใหม่ครับผม
แมนครับผมมื้อนี้สองบ่าวให้พี่น้องขึ้นภูสูงครับผม
วันนี้มากับอ้ายเด้อครับผม
แมนครับผม
ครับสวัสดีครับผมห้องรอปลา Channel ครับผมบาวจอยครับ
แมน
ครับผม
ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนด้วยครับผม
นี่สองบ่าวสิขึ้นภูสูงครับผม
แมนครับ
ฟังแต่เสียงกับหูครับ
แมนครับผม
สูงเสียงสูงขนาด
แม่นครับผม
กลับไปลุ้นกับสองบ่าวครับผมว่าภูสูงนี่เห็ดสิออกตามคำที่เขาจะว่าหรือบ่ครับผม
แม่นครับผม
ไปลุ้นมาครับผมหมูแหลกแหกมาของสองบ่าวครับผมนี่
นะ
อุ้ยมันนี่
อุ้ยขาวๆอยู่
กำลังโผล่จากดินขึ้นมาเลยครับนี่
อุ้ย
อืม ออนไลน์ครับนี่
อืม
อืม
นั่งเป็นชัยที่จังให้พอนี่ครับผม
เมียน พี่ ละโงกขาวด้วยครับนี่ แสดงว่าโซนนี้เห็ดกำลังจะเริ่มออก
แม่นครับ ขึ้นมาหอดผู้บกแล้วครับ
แมนครับ
โอ้ย
ขึ้นมากกับหมานเลยครับ
แม่นครับ ขึ้นเร็วจังหน่อยเด้อครับผม
แมนครับ
เลือกหลายครับ
อีกดอกนึงว่า อืม เห็นมันขึ้นไหม อืม งามงามเลยครับ นี่ เพิ่นออกใหม่ดีนะครับนี่ดอกกำลังงามๆอืม
แม่นครับ แดงขาไล่ครับ
นี่โอ้พี่น้องก็มากันต้นนี้ เห็นห้องเอิ้นกันอยู่พุ่นครับ โอ้ นี่ จนถึงมันจะขาครับ
นี่ครับ
นี่ บอกหอยกินนี่
หยุดไลฟ์ครับผมขออนุญาต
พี่บ้าง
นี่ครับผม
พี่ดอกนึง มันก็ต้องขึ้นกันนี่
นี่ครับ
อืม
อืมมาพอมูนี่ครับ
เมียนครับเพิ่นบ่หมุนเข้ามาที่ครับนี่
คุณน่ะ โอ้ย เป็นแดงๆอยู่ครับผม
เมียนครับ
พี่
ดอกยัง บานงามเด้อครับนี่
คุณน่ะ
พี่บ่าว
แค่เดียวครับ เห็นเห็นบดินก็มี
โอ้เห็ด เห็ดเผิ่งบด ข้างหลังผม
โอ้ยมีแต่ดอกงามๆครับผมโอ้
แม่นแล้วก็ไปพุ่นมา
ข้างหลังเบ้าก็มีนี่
แม่นพี่เห็นบ่ อืม
นี่เลยว่าให้คุณนี่
ไหน โอ้ คือไหมเห็นบ่
ไหน
อืม อืม
อืมแต่ท่านมีก็พอร้ายแล้วครับ
แม่นครับขนาดทางขึ้นซื่อๆได้ครับนี่
โอ
อุ้ย
้ย อืม อีกครั้งนึงครับ
ไหน
เอาไหมที่ไหนครับ
โอ้
ไม่ได้
บ่ได้
เนี่ย
อืม นี่ครับ
หวานแห้งเลยครับผม
แม่นครับแกงหอมแกงหวานครับ
สีแดงบ่มีพิษมีภัยอหย่างเลยครับ
แม่น
เห็ดสีสุสัตว์บางชนิดพี่น้องก็ว่ากินบ่ได้เนาะแต่ว่าชนิดนี้แซ่บแซ่บครับผม
แม่นครับผม แม่นหอมหวานครับ อืม นี่แต่ดอกใหญ่ๆครับ อืมที่ละ
โอ้ยขาเพิ่น
นี่ครับ
อืม
มันมีสามดอกครับ นี่เลยครับดอกนี้ นี่เลย ดอกกำลังงามๆ ถ้าเจ้ากายเข้าไปข้างในเนาะ
แม่นครับ
อืม
เห็ดผึ้งแดงข้ามครับ
มาแล้วครับแดงข้ามกันเลย ขาตันนะครับ
แม่นครับ
หอม
แซ่บคือกันเด้อครับมีความหอมคือจั่งผงชูรสครับ
หอมหวานนะครับเนี่ย
แม่นครับ
อืมมาหอยกินขาเพิ่นครับ
พี่น้องสิว่ามีแต่หวานเนาะ
แม่นอู้หวานอีหลีครับพี่น้องเฮ็ดชนิดนี้หอมมีกลิ่นเฉพาะตัวเป็นเอกลักษณ์ครับ
แดงข้าม
เดิน ขาตันๆนะครับปลานี่
ดอกบักใหญ่หนึ่ง
อืม เรียงกันเป็นแถวสายลายนะครับ
พู้นน่ะ
อือ
ขอบคุณครับ
เพิ่มมา สามดอกเรียงกันเลยวะ อืม
ขออนุญาตถ่วงด้วยครับสวรรค์ใจหลาย
เนียนครับ สี่สิบสองดอกครับ ปลานี่ดอกใหญ่มากครับ
นะ
อืม อืม ตัวนี้ดอกน้อยนึง โอ้อันนี้แดงข้ามตัวนี้
แม่นครับ
อืม ขาตันนี่ดีครับ อืม เฮ้ยสามสี่ดอกครับนี่โอ้ เป็นเหงาเลยครับ ดอกนึงครับ
ออกน้ำหุ่มตะเคียนเลยครับผม
นี่ครับ
แค้น
งามๆเลยครับ ปาด พอหมละสองละสามอยู่ครับนี่ เขามาส้นนะครับ
ดอกหน่อยก็มีครับผม
นี่ครับ แต่ว่าเห็นดอกเพิ่นเน่าก็มีเด้
แม่นครับ
แสดงว่าเพิ่นเกิดได้หลายมื้อแล้วครับ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง
อ๋อ มีแต่ขาใหญ่ครับ
มีแต่ขาแบบใส่บิ๊กเลยครับพุ่นโอ้
พู้นน่ะ โอ้ ยพู้นน่ะ
ย งามแห้งครับ
โอ้ ย
เบิ่งนี่
น่ะ
อุ้ย นี่ครับ ของ นี่ อือ
งามแรงครับ
นี่ครับ ดอกน้อยนี่ นี่สองดอก โอ้ย นี่ครับ
ส่วนหลายมื้อนี้ก็มีแต่เห็ดผึ้งแดงยักษ์เลยครับผม
แม่นครับ ดอกงามงามครับนี่
ระโงกบ่ได้พออยู่
อืม วันนี้เช้ากินข้าวครับนี่ เดินมาเบิ่งหมองเอาปีกายครับ
จนบานเนาะ
ครับผม
พี่น้องซื้อตายครับ
ดอกตูมก็มี โอ้ยซ้ำนี่ก็กำลังพอดีเลยครับนี่
แม่นครับ โอ้โห สองดอกเจ็ดดาวพุ่น
อืม ทำไมสีเส้นเขาก็ดีแกงแรง อืมกำลังงามๆเลยนี่ นี่ครับพี่ก็มี
ไหน
พี่ ออกเป็นมือด้วย นะครับ เนี่ย
อือฮึ
หางใหม่ตอนนี้
แรงใดเนาะ
ไหนอยู่ครับนี่ พี่ เลี้ยงขาลายอ่ะ แม่น พูดมา เนี่ยจะเป็นมือได้ตอน
สีขาวเป็นไงเป็นไงเนาะ
แม่นครับ เลี้ยงขาลายครับนี่ เป็นมูเหรอครับ
มุงแห้งครับผม
ไหน
นี่ว่า
อ๋อ ครับว่าเห็นดอกเห็ด
หลายโพดบ่
แม่นครับ
นี่เลย
ตัวนี้เอาไม่ได้นะครับพอแล้ว
อยู่ข้างในก็มีครับผม
นี่หนึ่ง ดอกเดียวน้องอยู่นี่
นี่ครับ ไหนปะ
อยู่ได้อยู่ นะครับ
โอ้นี่ครับหูหมอคนออกแล้วครับ
แมนครับ ปีข้างพี่บ้าง
ออกคักออกแน่เนาะ
หลาย อืมแต่เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ
นี่ครับ
นี่
นะ
ข้าวเดียว
งามเลย แม่นครับ โอ้ครับเดี๋ยวนี้บ่ โอ้สองดอก
ก้มอย่างหน้าก็ออกเลย
อืมครับ น่าจะออกเห็ดผึ้งแดง
แม่น
ไม่ดอกไม่ใหญ่ไปไหนเนาะ
แม่นมันสนิทกับว่าแล้ว
นี่ครับ
มันขึ้นไม่ก็มีครับ
อ๋อบาน
บานบานงามด้วยครับนี่
มันออกได้ สี่ห้ามือแล้วครับ
แม่นครับ สองบานบ่ได้มาเนาะ
แม่นครับ ยังมีจุ่มอยู่เนาะ
อืมจุ่มอยู่นี่ ขึ้นมาใหม่ก็มีอยู่เด้ นึกว่าจะออกรอบสองคือจังผู้สองตาดบ่ โอ้ยทีนะครับ
เห็ดผึ้งบดครับเต็มหนึ่งครับคุณน่ะ
เห็ดผึ้งบดครับนี่ หุ่นหุ่นหุ่นพี่ไปทางพี่ครับโอ้
โอ้
ย
ย
มีแต่ดอกงามๆนะครับมื้อนี้
โอ้โห เต็มพื้นเลยครับผม
นี่ครับมา นี่ครับ เปิ่งบนสิมีรสชาติหวานเหมือนกันนะครับนี่เนื้อเพิ่นเนื้อสะบัดเพิ่นสิกรุบๆครับผม
นุ่มๆละมุนลิ้นครับผม
แม่นครับ แกงแซ่บครับผม เอาไปย่ำก็ได้ครับไปก้อย
แบบ
แต่เพิ่นสิบ่มีรสขมนะครับเพิ่นสิรสหวาน
อืม
อืมขา
ขาใหญ่แห้งครับ พี่ครับ อุ้ย
อืม จุ่มนะครับ นี่ของดอกครับ
นั่นบ่เอาเนี่ย
เฮ้ย
มันเด็ดอืม สองมาว่าจิบไทยแล้วครับมันหลายครับผม
นี่ครับหลายแห้งครับ เห็นป่ะ
พูดนะ
ดอกหน่อยเพิ่งสิบ่เอาเด้อครับ อืม นี่ หลายแห้งครับ อืม อืม น้องพอแล้วครับพอแล้วนี่
อ๋อ
โอ้ยพี่ดอกนึงโอ้
ดอกเป็นไงแห้งครับผม
ย เนี่ยโอ้ยสองดอกยางงามครับ มา
โอ
อื้ ม
ย
เอ้ย นี่ครับ
อืม
ระโงกขาวหรือบ่ระโงกดงเนาะ นี่ครับ หาเบิ่งดีๆเด้อวันนี้สามสาม
อุ้ยสามจูม
ผมเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ย มันผู้ใดละเมาไฟนี่
พี่มึงเนี่ย หอยโอ้โหฝุ่นยาบลงทั้งลุมเลยครับนี่
ไป โอ้ย
อืม
น่า
ตัวยังจงมาให้อยู่ มันที่ล่ะ นี่ เฮ้ย ไข่ก็มีแต่ไข่ใหญ่ๆครับ เห็นระโงกพุ่ม นี่ก็ตั้งสิออกบ่อย
โอ้คังครับผม
เมนครับ นี่ พี่นี่หน่อยมึงที่ล่ะ
โอ้
อุ้ยมึงเนี่ยครับ
เบิ่งเบิ่งครับผม
โอ้
พูดน่ะ
อุ้ย
พูดน่ะ
ไข่ อุ้ยพี่
โอ้ย
เฮ้ยกำลังสิออก
ร่างทางขึ้นมากครับ
แมนครับพี่
โอ
อุ้้
ย
ย พี่พี่แมนแมนได้นี่แมนได้นี่
เบิ่งเด้อครับดอกเพิ่น โอ้ย
นี่ อุ
โอ้้ย
ย
ขออนุญาตทวงด้วยครับผม
แมนครับเนี่ยโอ้ยดอกเห็ด
พูดนะ
พี่พี่ พี่ พี่
ปลูกไว้นี่ครับ
มืออื่นมาเบิ่งมืออื่นมาฮื้อมาเบิ่งเด้อนี่
เฮ็ดบดดินมันนี่
อ๋อ แม่นนี่นะเห็ดเผิ่งบดนี่ พี่ อุ้ย ดอกใบใหญ่ๆเลยครับ
พูดนะ
อืม
โอ้ย ขาไล่ครับ
กำลังออกตัวนี้
แม่นครับ
สุดสองเพิ่นนั่นนี่ เพราะว่าสุดแรกนี่ชาวบ้านเขาออกไปแล้วดอกน้อยเพิ่น
ดอกอวบๆงามๆเลยอู้
เพิ่นเปิด อุ้ยโอ้อันนี้จอ
แม่นครับ
เป็นจุ่มเลยครับ ขันได้ออกออกเป็นหมูแบบไงนี่
ครับผ้านี่ดอกสีม่วงเนาะ
เออ แมนคือจังอยู่เหนือนะครับนี่
แม่นครับ สองดอก
แต่ว่าขาเงาเนาะ
แม่นครับ
ไม่สามารถ ก็บานกันนี้ป่ะ
แม่นครับ ลองท่านก็ออกไม่กัน
อืมโอ้ยขา นี่ครับ อืม
อืม เป็นหยังว่าเพื่อนเฮ็ดผึ้งเดือนค่ำ
นี่คันจับแล้วนี่สีเพิ่นเห็นบ่
แม่นครับ
จะเป็นสีข้ามครับผม
แม่นครับ
หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเอิ้นว่าเห็ดเผิ่งขาเน่าครับเพราะว่าขาเพิ่นน่ะสิเป็นสีโกนเนาะ
ครับ ป่าบ้านนี้สองบ่าวสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผมตอนนี้สองบ่าวอยู่ทั้งภูบกครับ
แม่นครับผม
บรรยากาศก็ครึมๆคือจังฝนสิตกครับ เหลือก็หลายหลายครับผมตอนนี้ก็ขยับบ่ได้ครับกำลังหาหม่องกัดสองบ่าวอยู่ครับนี่
แม่นครับผม อยู่ซื่อๆบ่ได้ผมไม่ขยับบ่ได้
<laughs> เอ้า
นี่ครับ
อู้ยสุดยอดอลังการความหมานครับผมมื้อนี้
ผลงานของสองบ่าวมานี่
แม่นครับผม
หมาแห้งครับผม
แม่นครับ
สองกระตาครับตานี่ก็จะมีเห็ดแดงขาลายครับก็เห็ดระโงกกับ ได้ปลาไปกันไปครับผม
แม่นครับผม
ตานี่หลักๆก็จะเป็นเห็ดบดดินครับเห็ดเฟืองบดครับผม
ครับ
อลังการงานสร้างครับผม
แม่นครับ
ผู้สองตาดโอ้ยผู้บก
ผม ผมของไอ้จอยเด้อครับผมเลาะป่า
ตรงนี้จอยครับ
Channel ครับผม
เลาะป่า Channel ครับผม
โอ้ยเต็มสองตาครับ
ตาใหญ่หนึ่งครับ
โมแมนตาตาใหญ่หนึ่งกับถุงนี้
กับอีกถุงหนึ่งครับผม
แมนโอ้ยขนาดผู้เดียวแล้วนี่
ถุงหนึ่งครับผม <laughs> เห็นละโงกกันอยู่ข้างล่างเด้อครับผม
ครับผม ครับผม
เอ้ากำหมานอยู่ได้เนาะ
ครับถือว่ามันถือว่าได้ว่ามันครับวันนี้ครับ
ครับผม
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดครับ
ครับผม
นะครับก่อนมาจะลงจากเขาผลงานมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับมื้อนี้มานี่ดีครับผมมื้อนี้
สุดยอดครับสองตาใหญ่ประมาณสิบโลได้ครับผม
แมนครับผม แมนครับผม
อุ้ย
โอ้ยสุดยอดอลังการเห็ดบดดินครับผม
แมนครับ
เห็ดเผิ่งบดครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับพี่น้องผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองบ่าวด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
สองรอปลา Channel ครับผม
รอปลารอเจอรอปลา Channel สวัสดีครับ
นี่นะมันยังไปเก็บอีกอยู่ครับผม
แมนครับ
อยู่หมองไกลๆครับหมองเก็บครับผม
ครับผม ครับกลับบ้านครับผม
ฝากไปกดไลค์ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนในเด้อครับผมรอปลา Channel ครับ
ครับผมครับ
ไปครับบาน